นี่คือเครื่องตั้งเวลาสำหรับออดโรงเรียนเอาไว้บอกหมดคาบบอกช่วงเวลาต่างๆ รวมถึงเสียงประกาศแบบอัตโนมัติ ยี่ห้อ ITC รุ่น T6232 นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องกันหน่อยดีกว่าว่าด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ช่องสำหรับเสียบปลั๊กต่อพวก power amp หรือเครื่องเสียงที่อยู่ในระบบประกาศเนาะเวลาที่ระบบประกาศทำงานเนี่ยเราไม่ได้เปิด power amp ค้างไว้ทั้งวันอยู่แล้วเราก็ตัดไฟแล้วก็สั่งให้เครื่องนี้จ่ายไฟไปเป็นช่วงระยะเวลาได้นะครับถนอมเครื่องมากขึ้น ตัวนี้มีรีเลย์สามารถประกาศทีละโซน2โซนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย รวมถึงสามารถใส่เสียงเข้าไปใน SD card ได้นะครับ โดยที่เสียงเขามีให้ถึง 99 เสียงเยอะนะ ไม่ใช่แค่เสียงออดนะ มันจะมีเสียงพวกเตือนทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเสียงเพลงชาติอะไรอย่างนี้ก็มีมาให้เลย เราสามารถต่อเสียงต่างๆนะครับออกทางช่องรูนี้เพื่อที่จะส่งไปที่ระบบเสียงของเรานั่นเอง นี่คือหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุม จอแสดงผล ปุ่มสำหรับตั้งค่าภายในเครื่องอยู่ตรงนี้ แต่ละปุ่มเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันนะ อย่างอันนี้ MP3 ใช่ไหมเลือกไฟล์เสียงที่จะเล่นได้ ทีนี้มันจะมีปุ่มจ่ายไฟที่ไปทางปลั๊กข้างหลังเครื่องนั่นเองนะครับ เราสามารถกดให้เขาจ่ายไฟได้ มีปุ่มที่สามารถเลือกโซนได้ ในส่วนของตัวเครื่องก็จะมีนาฬิกาแล้วก็ปฏิทินนะครับกำหนดกิจกรรมต่างๆ ด้านล่างตรงนี้เป็นสถานะของปลั๊กด้านหลังว่าปลั๊กไหนเปิดไว้บ้างนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งโปรแกรมของตัวเครื่องได้ จะมีให้ตั้งทั้งหมด 9 โปรแกรม เรายังสามารถเลือกได้ด้วยว่าให้วันนี้เล่นโปรแกรมอะไร